สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยรายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยนะคะวันนี้ค่ะเราจะไปคุยกับทางด้านของ ทีมสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้ได้น้องจากทางด้านของประธานสภานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายจักรภัทรชูสกุลวัฒนานะครับ ชื่อเล่นชื่อลีโอครับ ปัจจุบันเป็นประธานสภาเด็กเยาวชนจังหวัดพิษณุโลกครับผม
เส้นทางก่อนเข้ามาทำหน้าที่ของประธานสภาค่ะเราเริ่มต้นจาก
ใช่ครับ
ยังไงคะที่เข้ามาทำตำแหน่งนี้ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นแล้วก็มาสู่ระดับจังหวัดยังไงคะ
เริ่มต้นคืออันนี้ขอเท้าความก่อนนะครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยได้ทำงานกับทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพิษณุโลกครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณ 7-8 ขวบครับ แล้วก็
อ๋อ
ทางคุณแม่ก็เหมือนได้รับข่าวมาว่า
ค่ะ
มีการคัดเลือกครับ ตอนนั้นผมประมาณ 13 ครับ ที่เพิ่งรู้ข่าวครับว่ามีการคัดเลือกการไปเข้าค่าย เราก็ไม่รู้จักสภาเด็กครับ ก็ได้ไปเข้าค่าย ก็มีการคัดเลือกวันนั้นเลยครับ แล้วคือเหมือนแอบโดนหลอกไปตอนแรกอะครับ แอบโดนหลอกไปว่าจะมีการเข้าค่ายนี่ครับเราก็รู้อ๋อนี่คือสภาเด็กเยาวชนเทศบาลเริ่มจากเทศบาลนครพิษณุโลกก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆก้าวขึ้นมาเรื่อยๆครับจนถึงตอนนี้เป็นประธานสภาเด็กจังหวัดครับผม
แล้วในส่วนของการทำงานในตำแหน่งประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่ครับ
เราต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ในส่วนของสภาเด็กจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อย่างแรกที่รอบปีแรกที่เราเข้ามาครับ จะเป็นการสานต่องานของพี่ประธานคนเก่าที่เขาวางโครงการตามแผนเอาไว้แล้วครับ เราก็ทำเคลียร์ให้จบเรียบร้อย แล้วก็ในเรื่องของลีโอเนี่ยมองเห็นอย่างแรกคือเรามองเห็นปัญหาก่อนครับว่าสภาเด็กเยาวชนของพิษณุโลกเนี่ยมีปัญหาคือเราจัดกิจกรรมแล้วมันจบไปคือทำเสร็จแล้วก็จบ แล้วก็อย่างหนึ่งคือพอหลังจากที่เรา รวมเด็กแล้วเนี่ยเด็กก็จะหายไปจากกันเลยครับ เราก็เลยคิดว่าเราต้องรวมเครือข่ายหรือว่ารวมเด็กๆให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนให้ได้มากที่สุดนี่คือเป้าหมายแรกที่ต้องทำนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มจัดแบบว่าเป็นการรวมน้องๆจาก จังหวัดพิษณุโลกมี9อำเภอครับในอำเภอในเราจะจัดแบ่งเป็น3กลุ่มครับผม3จะแบ่งเป็น3อำเภอ3อำเภอ3อำเภอก็คือให้3กลุ่มเนี่ยครับมารวมกันแล้วก็ค่อยเอามารวมเป็นกลุ่มก้อนใหญ่แล้วจะได้รวมกันได้ประมาณนี้ครับที่ตั้งใจจะทำในรอบที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้ขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้วคะความเข้มแข็งของสภาเด็กและเยาวชนที่บอกว่าพยายามรวมกลุ่มเล็กๆเพื่อที่จะให้เป็นกำลังเสริมในกลุ่มหลักๆค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ให้จะชวนให้มองเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มด้านเยาวชนจะมีความเข้มแข็งเพราะว่าเราได้รวมน้องๆจากหลายๆที่ครับมารวมกันอย่าง3อำเภอจะเป็นชาตการนครไทยวัดโบสถ์เนี่ยเขาจะรวมกันเข้มแข็งสามารถจัดโครงการเป็นที่ปรึกษาให้กันได้ครับแล้วก็พอมารวมเป็นคณะชุดใหญ่เป็นก้อนใหญ่เนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกันได้โดยการสามารถเชื่อมเอาตัวอำเภอเมืองเป็นจุดกลางแล้วก็เอา ตัว9 อำเภอเป็นตัวในการแบบขยายกิจกรรมครับส่วนกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มของเครือข่ายต่างๆที่สภาเด็กเยาวชนนะครับเป็นตัวแกน
ค่ะ
หรือว่าคนที่ทำงานชนด้านประชาธิปไตยและสิทธิต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกนะครับมารวมกันครับตอนนี้ก็เพิ่งตั้งได้ประมาณพฤศจิกาปีที่แล้วครับชื่อกลุ่มว่ายังพิษณุโลกฟอรัมครับเป็นวงคุยเยาวชนครับผม
วงคุยเยาวชนนะคะโอ้รู้สึกว่าทำงานได้แบบเข้มแข็งแล้วก็เป็นเครือข่ายที่ดีมากเลยและในการเข้าไปสัมผัสในเรื่องของในทีมงานของจังหวัดพิษณุโลกค่ะเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเท่าที่เรามองได้ลงไปสัมผัสเนี่ยมีปัญหาอะไรเป็น
ขอบคุณครับ
กันบ้างอะคะหลัก
ปัญหาที่ทางสภาเด็กพิษณุโลกได้มองไว้อะครับก็
ๆค่ะ
จะมีเรื่องแรกเลยคือขาดโอกาส
อืม
ทางด้านหลายๆอย่างนะครับเรื่องการศึกษาเรื่องของการพัฒนาศักยภาพซึ่งพิษณุโลกก็ได้เล็งข้อพัฒนาศักยภาพไว้สูงครับก็คือว่าเราอยากให้น้องที่ยังหาตัวเองไม่เจอเนี่ยได้ค้นหาตัวเองให้เจอก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าน้องต้องการไปทางไหนเราจะได้แนะนำไปทางนั้นถูกอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็มีจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเรื่องการพูดการเต้นการร้องรำทำเพลงได้หมดเลยครับเราก็พยายามทำทุกอย่างให้คือเราเจาะกลุ่มเป้าหมายให้รู้ว่าเขาต้องการอะไรพอเราต้องการอะไรปุ๊บเราก็เอามาแก้ปัญหาให้เขาได้อย่างเงี้ยครับที่เราพยายามทำกันอยู่ครับผม
ค่ะที่ผ่านมามีกิจกรรมสำคัญหรือว่าโครงการอะไรที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เราถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานสภา ค่ะ
ครับก็ถ้าพูดเอาหล่อเลยก็คือภูมิใจทุกโครงการครับแต่ว่า
ค่ะ
มันมีอันล่าสุดนะครับอันล่าสุดที่เรารู้สึกเราภูมิใจมากคือ จากเมื่อกี้ที่พูดไปเรื่องของพัฒนาศักยภาพใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยทางพิษณุโลกแล้วก็เครือข่ายอย่างพิษณุโลกฟอรัมครับร่วมกับทางเทศบาลนครพิษณุโลกครับ
ค่ะ
จัดตั้งศูนย์ Knowledge Center ครับซึ่งตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับด้วยเราได้ตึกเป็นตึก ICT คือเมื่อตอนประมาณปี 2550 ครับทางเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเขามีโครงการขึ้นมาชื่อว่าอุทยานการเรียนรู้ครับแล้วอุทยานการเรียนรู้เนี่ยมันถูกปัดตกไปเพราะว่ามันเป็นการผลัดเปลี่ยนทางนายกเทศมนตรีใช่ไหมครับนโยบายก็หายไป
เรียน
เราก็เลยคิดว่าเราต้องรื้อฟื้นกันแล้ววันนั้นนะครับช่วงเราประชุมกันครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยเราได้คุยกันว่า เนี่ยเราอยากทำอะไรกันดีเราก็ลองดูว่าเด็กหลายๆคนมีความต้องการพื้นที่ตรงเนี้ยพื้นที่สร้างสรรค์เชิงปลอดภัยเนี่ยสำหรับเด็กเยาวชนนะครับเราก็เลยเราเลยตั้งหลักสูตร Knowledge Center ขึ้นมาครับซึ่งน่าจะเปิดใช้ช่วงเมษายนนี้แต่ตอนนี้เริ่มเบื้องต้นคือก็มีน้องเข้าไปซ้อมเต้นมีห้องซ้อมเต้นซ้อมดนตรีอะไรอยู่แล้วครับ
และในการทำงานเนี่ยค่ะนอกจากว่าอยู่ในสภาเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปพูดคุยกับผู้ใหญ่เพื่อทำงานอย่างทางเทศบาลหรือว่าทางชุมชนนะคะในการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เนี่ยเราคิดว่ามีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรไหมคะเพราะว่าในเรื่องของทัศนคติเองเรื่องของประสบการณ์เองเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน
ก็ตรงนี้มีปัญหาแน่นอนครับก็สิ่งแรกที่ต้องทำคือผมเรียนการตลาดด้วยใช่ไหมครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือเราต้องรู้ความต้องการของเขาก่อนใช่ไหมครับความต้องการอย่างแรกเลยคือผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยมีความต้องการที่เขาต้องการอยู่แล้วจากเด็กเยาวชนที่จะมาคุยด้วยเนี่ยเราต้องมองให้ออกก่อนว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราไม่ใช่ว่าเราจะไปคุยแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดื้อๆตื้นๆเลยว่าเนี่ยผมต้องการ 1 2 3 4เราต้องรู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรแล้วพอเวลาคุยเนี่ยมันจะคุยง่ายครับอย่างผมต้องการจะขอตึกการขอตึกหนึ่งตึกในการมาทำกิจกรรมมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะงบสร้างตั้งเท่าไหร่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อยู่ดีเขาจะให้ตึกคือเขาต้องได้ประโยชน์เราต้องได้ประโยชน์ร่วมกันแล้วคือมันจะผลลัพธ์ออกมาดีนี่คือเวลาคุยแล้วปัญหามันจะเกิดน้อยครับคือต้องคุยกับผู้ใหญ่เยอะๆนี่คือหัวข้อหลักเลย
ใช่ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
key message เลยครับ
ค่ะก็วินวินทั้งสองฝ่ายนะคะก็ทำยังไงที่จะให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ
ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่นะคะ และจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะ ในภาคของชุมชนเองออกไปเจอชุมชนเองเนี่ยมีกิจกรรมอะไรสำคัญไหมคะ ตัวอย่างกิจกรรมที่ไปร่วมกับภาค เป็นผู้ใหญ่เป็นภาคชุมชนแล้วอะค่ะ
ถ้า ครับถ้าเป็นของชุมชนเราจะมีอยู่2กลุ่มหลักๆครับกลุ่มแรกจะเป็นเรื่องของจิตอาสาครับก็เราจะไปโคกับทางกลุ่มกล้าแก่งเนี่ยแหละครับที่เขาทำจิตอาสาของตามแต่ละพื้นที่อยู่แล้วก็จะไปคุยกับทางชุมชนคือแต่ละชุมชนเขาก็จะ feedback กลับมาว่า ชุมชนเขาต้องการอะไรแบบนี้เราก็จะมีการเปิดหมวกอะไรตามภาษาเด็กกิจกรรมนะครับก็จะมีการไปช่วยเหลือเขาแล้วส่วนอันสองจะเป็นเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ
ค่ะ
มาแปรรูปหรือว่ามาทำให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นซึ่งแผนหลังจากที่เราทำตึก
อ๋อ
Knowledge Center เสร็จเรียบร้อยครับเราจะกลับมาทำถนนเด็กเดินซึ่งเราโคกับทางชุมชนแต่ละพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกไว้ครับว่าอย่างนครไทยจะมีการจักสานพระสิ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเด็กในพื้นที่ครับไปเรียนสานพระสิ้นแล้วก็จะเอาตรงนั้นนะครับมาเป็นผลิตภัณฑ์ของทางสภาเด็กตำบลนครไทยอะไรเงี้ยครับเพื่อเอามาขายที่ถนนเด็กเดินต่อซึ่งมันจะสานต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ และในการทำงานที่ผ่านมาประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาเนี่ยในการเข้ามาทำหน้าที่ช่วยเหลือทั้งเด็กๆแล้วก็ชุมชนเองเนี่ย ตรงนี้มันให้อะไรกับตัวของน้องลีโอเองบ้างคะประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะอยากให้แบ่งปันให้ฟังนะคะ
ผม ครับ จริงๆผมคิดว่ามันคือทุกๆอย่างอะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ได้รับกลับมาคือเรื่องประสบการณ์อย่างแน่นอนครับอย่างการทำงานสภาเด็กถามว่าข้อดีก็มี ข้อเสียมีไหมก็มีเหมือนกันก็ไม่ใช่ว่าเราจะขายฝันว่าสภาจะดี100%อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างข้อแรกเลยคือสภาเด็กเรื่องแน่ๆคือคุณสามารถเข้าสังคมคุณวางแผนคุณปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เด็กคนอื่นไม่ได้ทำในอายุเท่านี้ผมเริ่มทำสภาเด็กตั้งแต่อายุประมาณ14-15ครับซึ่งในตอน14-15เนี่ยเราไม่เชื่อว่าเราต้องมานั่งทำเอกสารจับเงินทำนู่นทำนี่เหมือนที่ผู้ใหญ่คนอื่นเขาทำกันแต่เราได้ทำจนวันนี้ครับเรามาอยู่มหาวิทยาลัยละเรากำลังจะได้คือผมเรียนการตลาดเรียนบริหารมันก็ต้องมีเรื่องของการทำแผนงานองค์กรแล้วมานั่งมองอ๋อ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นี่ไงตอน14 15 เราได้ทำแล้วแล้วตอนนี้เรากำลังจะได้ทำมันอีกแล้ว
ที่เราทำมา อืม โอ้ค่ะ
ใช่ครับ มันทุกอย่างมัน
เอาทุกอย่าง
คือตอนนี้ขอจะฝากน้องๆหรือใครที่ฟังอยู่ครับว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เราทำมาตลอดว่าเราทำเพื่อช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ยังอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์แต่ในอนาคตมันในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะตอบเราแน่นอนครับ